ภาษาไทย ง่ายมาก ยากนิดเดียว ภาษาไทยง่ายมาก ยากนิดเดียวในวันนี้ เราจะมาเรียนเรื่องชนิดของคำ ซึ่งคำที่เราจะเรียนในวันนี้ เรียกว่าคำนาม ชนิดของคำนามในครั้งที่แล้วนะคะ เราเรียนเรื่องสามานยนามและวิสามานยนามกันไปแล้ว ในครั้งนี้เราจะมาเรียนเรื่องอาการนามหรือนามบอกอาการ เรามาทบทวนความหมายของคำนามกันอีกครั้งนะคะ คำนามเป็นคำที่ใช้เรียกชื่อคน สัตว์ พืช สิ่งของ สถานที่ สภาพ อาการ ลักษณะ ทั้งที่เป็นสิ่งมีชีวิต หรือไม่มีชีวิต ทั้งที่เป็นรูปธรรม และนามธรรม เช่น คน ปลา ตะกร้า ไก่ ประเทศไทย จังหวัดจันทบุรี ฝูงวัว แมวหนึ่งตัว การศึกษา ความดี ความงาม เป็นต้น อาการนาม เป็นคำนามที่บอกกริยาอาการ ขึ้นต้นด้วยการหรือความ แล้วตามด้วยคำกริยาหรือคำวิเศษอยู่หลังคำนั้น ยกตัวอย่างคำที่ใช้การนะคะ การเรียน การเดิน การนั่ง การนอน การพูด การกิน การมอง การรำ เป็นต้น ยกตัวอย่างคำที่ใช้ความค่ะ ความรัก ความคิด ความสามัคคี ความสวย ความชั่ว ความดี เป็นต้น เน้นย้ำนะคะ อยู่หน้ากริยาและคำวิเศษนะคะ มาดูรายละเอียดของอาการนามที่ใช้การกันนะคะ การมักใช้นำหน้าคำกริยา ส่วนมากจะเป็นคำกริยาที่แสดงความเป็นไปทางกาย ซึ่งจะทำให้คำกริยานั้นกลายเป็นคำนามค่ะ ตัวอย่างนะคะ การใช้การ การกิน การเดิน การออกกำลังกาย การขับรถ การวิ่ง การปฐมพยาบาล การหายใจ การเล่นกีฬา การจับกุม การสืบสวนสอบสวน สังเกตง่ายๆนะคะ หลังการจะเป็นคำกริยาที่เป็นการกระทำนะคะ ส่วนอาการนามที่ใช้ความ ใช้นำหน้าคำกริยาหรือคำวิเศษเพื่อแสดงสภาพค่ะ ตัวอย่างการใช้ความนะคะ หากนำหน้าคำกริยา มักจะเป็นคำกริยาที่แสดงความเป็นไปทางจิตใจ หรือแสดงความนึกคิดเป็นนามธรรม เช่น ความรู้ ความคิด ความเข้าใจ ความอดทน ความเมตตา ความเจริญ เป็นต้น สังเกตความแตกต่างนะ ถ้าใช้การจะต้องเป็นการกระทำ หากใช้ความอยู่ในจิตใจหรือความคิดนะคะ ส่วนความที่นำหน้าคำวิเศษหรือลักษณะวิเศษ ซึ่งเป็นคำวิเศษที่บอกอาการ ที่บอกสี ชนิด ขนาด รูปทรง กลิ่น รส ความรู้สึก เช่น ความดี ความชั่ว ความอบอุ่น ความอร่อย ความอ่อนแอ ความสูง ความรวดเร็ว ความร่ำรวย เป็นต้น ช่วยกันอ่านและสังเกตคำต่อไปนี้ไปพร้อมกันนะคะ การบ้าน การเมือง การไฟฟ้า การเรือน การงาน ความวัว ความควาย คำเหล่านี้เนี่ยใช้การและความ แต่ว่าใช้อาการนามหรือเปล่า คำตอบคือไม่ใช่นะคะ เพราะว่าอาการนามนั้นที่ใช้การกับความ ถ้านำหน้าคำชนิดอื่นที่ไม่ใช่คำกริยาหรือคำวิเศษ จะไม่นับว่าเป็นอาการนามค่ะ แต่จะเป็นสามัญนามหรือนามทั่วไปแทนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าการบ้านค่ะ บ้าน บ้านเป็นสามัญนามนะคะ หรือนามทั่วไป ดังนั้นคำนี้ก็เป็นสามัญนามค่ะ เมือง เมืองไม่ใช่คำกริยาถูกไหมคะ หรือและไม่ใช่คำวิเศษด้วย เมืองก็เป็นคำนามนะคะ ดังนั้นจึงเป็นสามัญนาม ไฟฟ้าเช่นเดียวกัน เรือนเนี่ยค่ะ คำนาม งาน คำนาม วัวควาย อันนี้ชัดเจนเลยคำนามค่ะ ดังนั้นคำทั้งหมดนี้จึงเป็นสามัญนามหรือคำนามทั่วไปนะคะ การเรียนรู้เป็นเรื่องง่าย หากเราตั้งใจและพยายาม จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องของคำนาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆจากช่อง เรียนรู้กับครูอ้อ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ